ต้นแบบนี้นะคะ พี่กันตัดรากมาจากเมืองไทยแล้วเนาะ แล้วก็ตัดแบบนี้ สิ่งที่เราทำนะคะ แบบนี้เพราะว่า ก่อนที่พี่กันจะกลับเมืองไทย ได้เพาะแล้วปรากฏว่านางเกิดแล้วก็ แล้วก็ตายแล้วก็เหี่ยวค่ะ ก็เลยลองเอาทางลัดเนี่ยมาทำดูเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ลองชำดูเนาะว่ามันจะไปได้ไหม ไปดูกันจ้า พี่กันก็จะมาเลงๆไว้แบบนี้นะคะ ให้เขาแตกเนาะ แบบเนี้ย ปลูกทางลัด เออ ไม่เคยทำครั้งแรกนะคะเนี่ย แต่มีความรู้สึกว่ามันจะ work จะจะงอกเป็นใบให้รับประทาน หน้าร้อนนี้เนาะ นี่นะคะทำแบบนี้ จะไว้ประมาณนี้ค่ะ สักสองสามวัน เนาะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกัน นี่ เย้ work ค่ะ work นี่ก็คือสามวันต่อมานะคะ ปรากฏว่านี่นะคะยอดเขาแซมขึ้นมาเนาะ แสดงว่าโอเค ระบบนี้ ระบบแปลว่าทางลัดเนาะ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เห็นไหม นี่นี่มียอดขึ้นมาเนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่กระถางกัน ไปกันจ้า ปุ๋ยกระดูกปลานะคะ แค่นิดนึง ครั้งเดียวพอนะคะ คนคนคน ดินนี้เพิ่งเป็นดินใหม่เด้อ เป็นดินถุงที่พี่กันซื้อนะคะ เนี่ยมีรากใหม่ๆเริ่มออกมาแล้ว ขาวๆนะคะ ขาวๆเนาะ อืม สุดยอด สุดยอด สามที่ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ปลูกผักชีใบเลื่อยทางลัดค่ะ เพาะไม่ได้ก็เอาทางนี้แหละ โชคดีหน่อยที่พี่การไปเมืองไทยแล้วก็เอาพวกนี้มาเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะติดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกสองสามวันเนาะ นี่โอเค ชุบ นี่เลยจ้า หลังจากจิตอาทิตย์เด้อพี่น้องป้าดพี่กัน ดีใจหลายๆค่ะ พยายามเฮ็ดให้มันแล้วให้มันได้เนาะก็ตกลงก็คิดว่าสิบ่ได้กินพี่น้องเอ๋ย ตกลงมันก็ออกให้เป็นริ้วเป็นใบให้ให้พี่กันเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อขอบคุณนะคะทุกคนแล้วไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย รักๆทุกคนนะคะ อายุได้ เจ็ดอาทิตย์ค่ะ หลังจากที่เราลงไปเนาะ ประมาณนี้เลย ค่ะ เขาก็จะโตไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าเนาะ อืม เริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวรอสัก พรุ่งนี้เนาะ สุดยอด